สำหรับผู้ที่ต้องการเรื่องของการดูแลผิวนะครับที่ให้ดูสดใสแล้วก็ให้ดูสดสวยแบบผิวสวยที่แท้ทรูเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันมีปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องจากภายในเยอะมากเลยเหมือนกันนะครับในก่อนหน้านี้นะครับถ้าหากว่าได้ติดตามชมกันแล้วนะครับผมก็พูดถึงเรื่องของการ ที่ฮอร์โมนเนี่ยบางส่วนมันเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลดน้ำหนักอย่างไรแต่ว่าวันนี้เนี่ยในมิติหนึ่งของฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้มีผลแค่เรื่องของตัวน้ำหนักอย่างเดียวแต่ว่ามันมีผลเรื่องของความงามด้วยเช่นเดียวกันครับถามว่าแล้วมีฮอร์โมนอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับที่เราจะ ควรรู้จักแล้วก็นำมาปฏิบัติเกี่ยวข้องกับตัวของฮอร์โมนแล้วทำให้เราเนี่ยดูแลตัวเองแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ มีทั้งหมดอยู่5ฮอร์โมนที่เราควรจะต้องรู้จักในเบื้องต้นนะครับ ฮอร์โมนแรกเลยนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการเรื่องของความ อ่อนเยาว์แล้วก็ดูผิวที่ยังเต่งตึงนะครับไม่เหี่ยวย่นนะฮะเราต้องเรียกว่าต้องมีฮอร์โมนจำเป็นตัวนี้นั่นคือตัวของ growth hormone ครับตัวนี้ขาดไปไม่ได้เลยนะฮะตัวนี้เรียกว่าเป็น fountain of youth นะหรือว่าเป็นน้ำพุแห่งความอ่อนเยาว์เลยทีเดียวนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันทำให้ผิวของเราเนี่ยครับมีความอ่อนเยาว์ดูเหมือนกับเด็กแล้วก็เรื่องของผิวนะมีริ้วรอยเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันจะน้อยลงหรือเรียกว่าน้อยมากเลยถ้าหากว่าเรายังมีตัวของ growth hormone อยู่ ถ้าเราสังเกตดูนะครับตอนที่เรายังตอนเด็กๆนะครับประมาณสักอายุสัก10กว่าๆเนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าถ้าง่ายๆเลยนะฮะเราหยิกผิวของเราเนี่ยนะครับเราก็จะไม่ค่อยเจอเรื่องของการที่มีตัวริ้วรอยหรือว่ารอยเหี่ยวย่นหรือว่าอะไรต่างๆนะครับที่สำคัญเลยก็คือว่าตัวฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยยังเกี่ยวข้องกับความหย่อนยานด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเวลาที่เราหยิกผิวแล้วเนี่ยนะครับถ้าหากตอนเรายังเด็กเนี่ยจะสังเกตว่าหยิกไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะฟื้นกลับมาเหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าตัวฮอร์โมนเนี่ยยังดีอยู่แต่พอเราเริ่มอายุมากขึ้นนะครับอายุประมาณสัก 50-60 ขึ้นเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าโอ้โหถ้าเราหยิกเหมือนเดิมเลยเหมือนตอนที่เรายังเป็นเด็กเนี่ยมันก็จะ ไม่ได้ฟื้นกลับคืนเหมือนเดิมนะฮะที่สำคัญคือไม่ได้ฟื้นอย่างเดียวไม่ว่านะครับมันยังห้อยยานไปมากกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นตัวของ growth hormone จึงเกี่ยวข้องกับริ้วรอยและก็ความเหี่ยวยานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ดูแลเรื่องของ growth hormone เนี่ยหลักสำคัญเลยคือเรื่องของการดูแลเรื่องของการนอนให้ดีครับแล้วก็การกินอาหารที่เป็นเกี่ยวข้องกับตัวของการสร้าง growth hormone นั่นคือกลุ่มของโปรตีนครับซึ่งโปรตีนส่วนใหญ่ที่จะนำมาใช้ในการสร้างตัวของ growth hormone เลยเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นตัวของอาร์จินีนเนี่ยเป็นหลักเลยนะฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพวกไข่นะฮะพวกนมหรือว่าพวกถั่วเหลืองหรือว่าพวกปลาอย่างเงี้ยฮะก็จะมีตัวของอาร์จินีนสูงนะครับ ฮอร์โมนตัวที่2ครับที่เราจะมาคุยกันนะฮะนั่นคือเรื่องของตัวฮอร์โมนที่เรียกว่าเซ็กส์ฮอร์โมนครับ เซ็กส์ฮอร์โมนนั้นเป็นฮอร์โมนเพศซึ่งแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มของเพศชายกับกลุ่มของเพศหญิงนะฮะแต่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของเพศชายหรือว่ากลุ่มของเพศหญิงนั้นเซ็กส์ฮอร์โมนนั้นจะเกี่ยวข้องกับความชุ่มชื้นของผิวครับจะทำให้ผิวเนี่ยนะครับยังคงรักษาความชุ่มชื้นนะแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังคงรักษาเรื่องของความไม่มีริ้วรอยด้วยอันนี้จะไปเป็นส่วนเสริมให้กับตัวของ growth hormone ด้วยเช่นเดียวกันครับแล้วที่สำคัญนะครับก็คือตัวของ sex hormone นั้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยยังดูมีความ เขาเรียกว่าเป็น sex appearance นะเป็นเรื่องของความดึงดูดนะฮะ sex attractive นะเรื่องของความดึงดูดในเชิงการเพศด้วยนะฮะนั่นหมายความว่าคือรูปร่างที่ดูดีนะครับทั้งตัวผิวพรรณที่ดูดีนะครับตั้งแต่ ศีรษะจรดปลายเท้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัว sex hormone ทั้งสิ้นนะครับและอีกอันนึงครับตัวของ sex hormone นั้นเนี่ยมันทำให้เรามีความงามอย่างหนึ่งครับนั่นคือความงามของการที่เราจะทำการติดต่อสื่อสารกันได้อย่างดีครับมันทำให้การติดต่อสื่อสารของเรานั้นเป็นไปได้อย่างราบรื่นครับหลังจากที่ผิวนอกดูดีแล้วนะครับรูปร่างดูดีแล้วเรายังมีตัวของการสื่อสารที่ดูดีด้วยเช่นเดียวกันฮะ ต่อมาครับอีกหนึ่งฮอร์โมนครับ ที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวความงามนะครับซึ่งต้องบอกว่าหลายคนอาจจะไม่ได้ทันได้นึกถึงนั่นคือฮอร์โมนที่เรียกว่าเป็นคอร์ติซอลนะฮะคอร์ติซอลนั้นเป็นฮอร์โมนที่ส่วนใหญ่ในโลกนี้เข้าใจผิดว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดแต่ในความเป็นจริงแล้วคอร์ติซอลไม่ใช่ฮอร์โมนความเครียดแต่คอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนที่ช่วยเราในการดูแลความเครียดครับทำให้เราสามารถจัดการกับความเครียดของเราได้ครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เรามีคอร์ติซอลนั้นมีข้อดีครับก็คือทำให้เรามีแรงทำให้เรามีพลังแล้วก็มีพลังเรื่องของความคิดแล้วก็สมองที่ดีด้วยครับแล้วก็ทำให้ตัวของเราเนี่ยมีความสามารถในการต่อต้านในเรื่องของการอักเสบเพราะฉะนั้นคนที่มีคอร์ติซอลในระดับที่ดีเนี่ยผิวเขาจะดูดีครับไม่ใช่เกิดการไปแตะสัมผัสอะไรแล้วเนี่ยเกิดเป็นผื่นแพ้หรือว่าเกิดเป็นผิวที่เป็นรอยอะไรต่างๆได้ง่ายซึ่งลักษณะแบบนั้นจะเกิดจากการที่มีคอร์ติซอลที่น้อยหรือว่าอาจจะมากเกินไป ในกรณีของคนที่มีความเครียดสูงนั้นเนี่ยนะครับจะมีปริมาณของคอร์ติซอลที่สูงมากครับแล้วคนที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยมักจะไปสัมพันธ์กับการที่เรามีผิวผื่นแพ้มักจะมีความสัมพันธ์กับการที่ผิวเราเนี่ยสัมผัสอะไรแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นรอยเป็นผื่นแพ้หรือว่าเป็นอาการบวมอะไรต่างๆได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นในสำหรับคนที่ มีระดับของตัวคอร์ติซอลปกติแล้วนะครับผิวเขาเนี่ยก็จะทนทานหรือว่าต้านทานตัวของภูมิแพ้ต่างๆได้ครับ ต่อมาครับ ตัวฮอร์โมนที่4นะครับที่เราจะมาคุยกันเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่หลายท่านจะรู้ละว่าเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานแต่ว่าเอาเข้าจริงนะครับมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของผิวสวยด้วยเช่นเดียวกันนั่นคืออินซูลินครับ อินซูลินนั้นเนี่ยนะครับเป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างพลังงานเป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำให้ผิวของเรานะครับมีการได้รับตัวของพลังงานแล้วก็การสะสมตัวของไขมันในระดับที่มันเหมาะสมดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเรามีปัญหาเรื่องของการที่มีอินซูลินนะครับที่ไม่เหมาะสมแล้วนะครับมันจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของผิวที่มีรอยด่างนะฮะทำให้ผิวเนี่ยนะครับมีเรื่องของรอยตัวที่เป็นปื้ดหรือว่าที่เป็นดำๆได้นะครับดังนั้นนี่ก็จะเป็นหนึ่งในลักษณะอาการที่เป็นตัวของ เกิดจากการที่อินซูลินเนี่ยนะครับมีปัญหานะครับซึ่งเอาไว้เราค่อยคุยกันในคลิปอื่นๆต่อไปนะครับ อีกหนึ่งฮอร์โมนครับที่มีความเกี่ยวข้องนะฮะกับเรื่องของตัวผิวเลยนั่นก็คือตัวของไทรอยด์ฮอร์โมนครับไทรอยด์ฮอร์โมนนั้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้เกิดความงามของผิวตรงที่ ทำให้ผิวเรานะครับยังคงมีความชุ่มชื้นทำให้การเกิดเรื่องของตัวเส้นผมขนต่างๆเนี่ยยังเกิดขึ้นได้ดีครับในหลายคนนะครับที่มีปัญหาเรื่องของไทรอยด์ตกนะฮะเช่นคนที่มีปัญหาไทรอยด์ต่ำหรือว่าคนที่เริ่มสูงอายุแล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของไทรอยด์นะครับเขาก็จะมีปัญหาเรื่องของผิวในเรื่องของการที่ผิวเนี่ยก็จะมีการ แห้งขึ้นนะครับแล้วก็มีขนหรือว่ามีเส้นผมที่บางลงด้วยเช่นเดียวกันครับนั่นก็จะเกิดปัญหาจากการที่ตัวของไทรอยด์เนี่ย มีปัญหาที่เริ่มต่ำขึ้นนะครับแล้วก็จะไปสัมพันธ์กับการที่จะเริ่มมีไขมันสะสมมากขึ้นแล้วมันก็จะไปเป็นตัวเวียนครับทำให้เกิดเรื่องของความเครียดในร่างกายแล้วเกิดปัญหาในเรื่องของตัวคอร์ติซอลที่ผิดเพี้ยนไปนะครับแล้วคอร์ติซอลที่ผิดเพี้ยนไปก็ไปสร้างปัญหาทำให้เกิดเรื่องของเซ็กซ์ฮอร์โมน growth hormone แล้วก็อินซูลินฮอร์โมนที่ มีความผิดเพี้ยนไปด้วยเช่นเดียวกันครับในคลิปนี้นะครับหลายๆท่านก็คงจะได้เห็นแล้วว่าความที่ฮอร์โมนแต่ละตัวที่เราที่เพิ่งพูดถึงนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์เรื่องของความงามกันอย่างใกล้ชิดฮอร์โมนตัวใดตัวหนึ่งนั้นเวลาที่ผิดเพี้ยนไปแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาของความผิดเพี้ยนของตัวอื่นตามไปด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราจะดูแลนะครับอย่าลืมนะฮะ สี่สิ่งที่จะทำให้ผิวเราดูดีขึ้นนะครับ นั่นก็คืออันแรกคือนอนให้เป็น2ก็คืออาหารให้เหมาะ3ขยับให้พอดีและ4ก็คือหนีเรื่องของความเครียดนะครับ4สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำในทุกวันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำเป็นประจำครับสำหรับในรายละเอียดของตัว4สิ่งนี้นะครับสามารถติดตามได้นะครับในลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับแล้วที่สำคัญนะครับที่เราจะมีเรื่องของสุขภาพที่ดีผิวที่ดีจากภายในนั้นคงจะไม่ได้เริ่มจากการที่เราใช้แค่เครื่องสำอางนะครับแล้วก็การที่เราดูแลเรื่องของอาหารการกินแต่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่เริ่มต้นจากภายใน ได้ง่ายๆนะครับด้วยการที่เราเริ่มหายใจนะฮะอยู่กับลมหายใจครับหายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออกยาวๆครับแล้วทำอย่างนี้นะฮะ วันละ 5-10 นาทีแล้วท่านจะเริ่มมีสุขภาพที่ดีจากภายในครับ เดี๋ยวเราอย่าลืมนะครับแบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้นะครับให้กับเพื่อนๆที่ท่านรักนะฮะด้วยการที่กดไลค์กันแชร์หรือว่า subscribe นะครับในทาง YouTube นะฮะที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ